เข้าตรงๆแล้วงวดนี้ก็เต็มๆอีกเนี่ยงวดนี้
โอ้
ไปได้มาแล้ว
ไป
บ่อนขังนี่แหละมาแต่
สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางพระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผมไปดีอกดีใจแสดงความยินดีกับเพิ่นนะครับและเลขเพิ่นเข้า51ตรงๆครับ FC ครับผม พระธุดงค์สายเหนือนะครับเนาะคลิปเพิ่นบ่ออกหลายคลิปครับผมสิออกแค่คลิป1 2คลิปแค่นั้นนะครับ เลขของเพิ่นก็มีบ่หลายครับจับใส่กันแล้วก็มีอยู่แค่2หางเท่านั้น3ตัวก็มี2หางแค่นั้นครับ FC ครับผม พระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผมเข้าตรงๆคือ51ครับ FC ครับผมให้มากคือ15 14 41 15 51ครับ FC ครับผมเลข3ตัวก็ให้400แล้วก็420นะครับเนาะเข้าตรงๆของเพิ่นครับ51เต็มๆครับ FC ครับผมโชคดีปีใหม่กันทุกคนเนาะครับเนาะเอาไปตามแนวทางเมืองครับว่าพระธุดงค์เพิ่นจีปล่อยต่องวดหรือบ่หรือว่าได้เลขพันไปครับ FC ครับผมเดี๋ยวต่อสายไปหาเพิ่นนะครับเด้อ FC ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ FC ครับผมสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะครับการนมัสการปู่
เจริญพร
ครับเป็นยังไงปู่อยู่พุ่นหนาวบ่
ลมวิดวิด
<laughs> อากาศก็คงสิบ่เย็นปานใดแหละเนาะ
บ่ยามมื้อเช้ามันเย็นยามมื้อแลงบ่ปานใดดอก
เย็น ครับยามมื้อเช้าเย็นได้ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมากก็แห่งว่าได้เปิดพัดลมอยู่บ่
แต่ว่าบ่เปิดดอกฟ้าแต่ว่ามัน
<laughs> บ่ทันได้เปิดพัดลมอยู่บ่ปู่
บ่ทันได้เปิดแต่ว่าหันยามมื้อเช้ามันเย็นอยู่
ครับ ครับผมอากาศยังเย็นดีอยู่เนาะเอาเลขปูเข่าครับ FC ครับผมพระธุดงค์สายเหนือเนาะครับเนาะเข่าตรงๆครับ FC ครับผม51 14 15 51 41ครับ FC ครับผมเข่า2ตัวคือ51ด้วยครับด้วย FC ครับผมเคยได้ยินว่าข่าวว่าปูไปใส่มาปู
ไปอันนั้นไปสกลนี่ล่ะหาเบิ่งวันมันดีๆจังหน่อยจังซี่ล่ะ
โอ้ไปหาตัวดีบ่ปู
<laughs> หาตัวดี
หาตัวดีมาฝากมาต้อนมาติ
แม่น
ปีใหม่กับเขาตรงๆเนาะปูเนาะ
เข้าตรงๆแล้วงวดนี้ก็เต็มๆอีกเนี่ยงวดนี้
โอ้ไปได้มาแล้วบ่ปู
ไปได้มาแล้ว
ไปได้อยู่หม่องไหนปูหม่องขังๆวะ
บ่อนขังนี่แหละมาแต่
เทิงผู้พ่านพุ่นติ
สกลก็มา ฮะ
เทิงผู้พ่านพุ่นบ่
บ่ลงมาแล้วไปเบิ่งซิ
โอ้ครับ
ไปเบิ่ง ว่ามันจุดอยู่ในวัดนี่
โอ
เพิ่น้เอาไหลมาไว้นี่นะสถาประธานใหญ่ก็เลย เป็นนั่งเบิ่ง
ครับ โอ้ อืม
นั่งเบิ่ง มันได้แบบว่า722โอ้มันเบิ่นบ่เลข
อืม ได้สามตัวเลยบ่ปู
ได้สามตัวแต่ตัดสองตัวเด้อบ่มั่นใจเด้อ 3722
โอ้ 722
กับ17นั่นน่ะ
อืม
ได้สำนันว่าต่อไป722
อืม722กับ17เห็นว่า 1771 7227ตัวนั้นเนาะปูเนาะ
แม่น แม่น
ตัดสองตัวผู้ใดมัก22ก็เอาอั่นบ่ อืมอืม
แม่น ข่อยว่านี่ ชั่วเลยเรื่องว่านี่มัน เบิ่นนะ
โอ้
เบิ่นแน่นอนน่ะ
เด็กคน เด็กคนนี้มันสิมาเบิ่นติปู
หนาเบิ่น เออเรียกว่าเบิ่นจักสิเบิ่นหน้าเบิ่นท้ายเท่านั้นล่ะ
อืม อืมครับผม เห็นว่าเอาหาไปก็ได้เนาะหาไปเบิ้ลไว้
หาไปเบิ่นไว้นั่นล่ะ
แต่ว่า
ดี
ตัวที่ ชั่วๆนี่ก็สองตัวบ่ปู
แม่น22 7
มัก22เลยบ่ปู
22กับ17ล่ะ
22กับ17 27 นี่บ่มักติปู
เออ 27มันก็มานำกันเด้
เออ
722อันเออ
เออ
72เออ
722เอา22เลยบ่ครับ72
นั่นล่ะ17เด้อ17เด้อ
อืมครับผม
ตัว
โอ้
ตัวที่มันหนักนะคือ17กับ22เลย
โอ้
ต้น มันเห็นในการน่ะมาแม่นเลข17
อืม ปล่อยต่องวดได้มันบ่ปู
ปล่อยตองหวัดเลยเหรอ
โอ้ ไม่ต้องรอใครไม่ต้องกลัวก๊อปนะปูเนาะ
บ่ต้องห่วงเพื่อน บ่
อืม
มันก็ธรรมดาละเขาซื้อถือกระสาธุคือเขาอะ
เออครับผม
เออ
ท่านถือก็ดีใจแล้วนะปูเนาะ
เป็นแจกวานเนาะพวกการของแจกวาน
ครับ
แจกวานเด้อบ่แม่นว่า
อืม
นี่ บ่แม่นมันเข้าคุมาอีหลีแต่ว่าเฮาจับบ่เจองางเทื่อ
ครับ ครับผม เลขนี่มันมาทุกงวดแต่เขาจับบ่ใครถือมันซื่อๆอืม
แม่น
ครับ
วันนี้ว่า เพิ่นเด้อจังไดก็ได้
โอ้มั่นใจคักกว่านั้นบ่ปู
เพิ่นเนี่ย มั่นใจเลยเพิ่น
โอ้ เบิดกัก
เลขที่เป็น02หรือ11เลย
เออ
ว่าเปิ้นน่ะ
มันก็เป็นไปได้เด้อปู77นี่ก็ได้
โอ้ยได้แล้วเนาะ
เออ
77มันก็งามเพราะว่าเลขเดินของอาตมาน่ะมันมี471
โอ้
เข้าใจเด้อ 471ตั้งแต่มันก็เอาอันเอา1น่ะมาใส่7นี่มันก็เป็น 17เป็น้บ่ล่ะ
ครับผม เดี๋ยว โอ เออ
มันเคยเป็นแค่นั้นน่ะ
เออ 471ว่าที่ปู
บ่มัน บ่แม่นเลข1เอามาใส่ตั้งนานนั้นเป็น17น่ะนะ
โอ้471หรือ417ก็เลขเดือน
เออ471
โอ้471
เออ มันเสียว1มาใส่7มันก็เป็น17ด้วย
ครับมันมีอยู่แล้วรักมันว่าเถอะไป
เออมันมีอยู่แล้วหลักมันพอดีมันมาเข้าความกันพอดี
อืม ครับ อืมครับผม
อันนี้คันว่าเป็นตัวนี้มันก็722เลยแหละ
เอ อ
พี่จังหนึ่งมาเป็น722เลยแหละ
เลข เลขสามตัวนี่มันเคยมาน้ำกันได้ปู471นี่
แม่น
อืม
จังหวัดนี้บ่มานํกันแต่จังหวัดนี้ไปตัวหนึ่งอยู่
โอ้ครับผม
บ่ไปนำกันวันนี้ คันไปก็คือ17น่ะนะ
โอ้
นี่เท่านั้นแหละ
ครับกับมันไปน้ำกันมาดิ
คันไป แม่น
กับมันไปน้ำกันเนี่ย417นี่เด้ปูบัตรนี่
บ่ไปบ่ไปตัวนี้บ่ไป
แม่นวะ
4บ่มา
อืม
2นี่ติดแน่
โอ้ครับว่า 27 22กับ17
เอา มันสิหาบก็ได้272จังซี่ก็ได้
โอ้ครับผมอืม
มันเป็นแนวนั้นเลขเพราะว่า2บางหันมันออก21แล้วก็มาออก209
อืม ครับ
บัดนี้2ตัวนี้ ยังบ่หนีเด้อ
อืม ครับผมอืม
ให้เข้าใจ2ตัวนี้ยังบ่
อ๋อมันยังยั่งอยู่วะทีอืม
เออมันได้3งวดพุ่นแล้วมันค่อยสิจากไปนะ
เออ
เข้าใจเด้อ
ครับผมอืม
มันได้3งวดแล้วมันก็จากไปเห็นบ่คือหกกันนะ3 งวด
เออ ครับ
นี่มันมา21มา20แล้ว
ครับ
บัดนี้มันก็สิมา272หรือว่า2 722นั่นนะ
โอ้ครับผม
ประมาณนี้
ว่าสามตัวนี้ละมันสิมา หางใดหางหนึ่งวะที อืม สิมาน้ำกัน
แต่ว่าเน้น3ตัว
ครับ
เน้น2ตัวเด้อหนักๆอ่ะ
โอ้เน้นสองตัวคือ17กับ22กับ27แม่นว่าปัว
เออ แม่นแม่นแม่นเท่านั้นล่ะ
ครับผม อ้าว ปูเน้นมาปูปล่อยเด้อครับเด้อ
สอง
FC ครับผมต่องวดนะครับเนาะ ปล่อยต่องวดเด้อบ่ถาไผว่าซั่นว่า บ่ย่านผู้ใดก๊อปนะครับเนาะ ดังสอย่างเนาะปู่
เลขแจกวาน แจกวาน
เลข ครับผมเลขว่านมาที่ปู่
เลขแจกวานเนี่ย
โอ้ คือกูความหมายนี่ว่านไปเลยบ่ต้องบ่ได้นั่นแล้วถ้าไปที่ได้บ่ได้เห็นบ่ปู่
แม่น คือ เขา ถือกันทั้งอันคนตัวทางสกล
โอ้ครับ
คือขาใบเลยเด้
โอ้
หลักล้าน
ถือหลายเบิดปู่
30 ล้าน
30 ล้านพุ่นน่ะ
แม่น
ตัว
ต้องก็ซื้อแต่20
เออ แบบมันออก02เขาซื้อแค่2 ตัวเขายังได้6 ตัวเนาะปู่เนาะ
แม่น
มันคนที่มีดวงว่าซั่นมันก็เป็นจังซั่นนะคนที่มีดวง
ซื้อแต่สอง แม่น
ปล่อยต่องวดครับ FC ครับผมสำหรับของปู่ ธุดงค์สายเหนือครับ FC ผมโศกมันลำด้วยใส่ปีใหม่อีกเด้อครับเด้องวดวันหันกับเขาหาหนึ่งเต็มๆงวดนี้ปู่ว่าสิมาละบ่มา722มันก็มา227แล้วว่าซั่นครับ FC ครับผม โศกมันลำด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายครับผมสวัสดีครับ
เจริญพร